ออกยอดเพิ่นบ่มีหน่วย บ่ทันฮู้หรอกว่ามีก็ได้
พออ่านคือว่าบ่เป็นหยัง ก็บ่ทันรู้ดอกเนาะ สิใส่ผักต่อเด้อบัดนี้
ไปโลด
มันสุกไปแล้วจักหน่อย แล้วผักสิสุกพอดีเนาะ อันนี้ยายจะใส่ผักต่อเด้อบัดนี้เด้อ เออ เหี่ยก็เอาออก บ่ต้องเอามัน ยายจะใส่ผัก
จะผักอะไร
ฮะ ใส่ผักหลายอยู่ติ
หลายก็กินเบิ่งก็มันลวกมันยุบ
ผักมันยุบเด้อล่ะตา บ่แม่นสิกินแต่หมูเด้อล่ะ เออ มันสิหลายอีหยัง มันหลายคือตอนบ่ทันยุบซื่อๆ ตัว อุบลงไปผักอะ จ่อผักกาดใส่หมู กินแลง อยู่สองคนกับตามื้อนี้ เป๊ปซี่ไม่อยู่ โอ้ย แอดมิน แอดมิน